สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่ 28 สำหรับทีมยอดแย่ประจำสัปดาห์นี้นะครับ จัดมาในระบบ 4-4-2 ซึ่งมีนักเตะของปีศาจแดง พร้อมใจกันติดเข้ามารวมกันถึง 7 ราย ซึ่งนั่นมาจากผลงานสุดแย่ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ส่วนคนอื่นๆ จะมีใครเข้ามาติดบ้าง ไปฟังกันครับ เริ่มต้นที่ตำแหน่งผู้รักษาประตู จอร์แดนพิกฟอร์ดจากเอเวอร์ตัน โชว์ฟอร์มได้หมดราคามือหนึ่งทีมชาติอังกฤษ เจอพายุแนวรุกของสเปอร์กระหน่ำทะลวงเข้าใส่แบบไม่ยั้ง ขยับมาที่กองหลัง 4 คน อารอนวานบิซาก้า จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แบ็คขวาราคา 50 ล้านปอนด์หมดราคาจริงๆ ในเกมที่เอติฮัดสเตเดียม โดนเจาะจนเสียศูนย์ ส่วนเกมรุกไม่ต้องพูดถึง ไม่มีพิษสงอะไรเลย เมสันโฮเกตจากเอเวอร์ตัน หลุดตำแหน่งและตามประกบแผงแนวรุกของสเปอร์ไม่ได้เลย ซึ่งไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่เล่นแย่ เพื่อนคนอื่นก็เล่นแย่ไม่แพ้กัน แฮร์รี่แม็กควายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหมดราคากองหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลก ซึ่งในฐานะกัปตันทีมปีศาจแดง อย่างน้อย เขาควรกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมได้ดีกว่านี้ อเล็กเตเลสจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีส่วนร่วมกับการเสียประตูที่ 2 เมื่อสกัดบอลไม่เด็ดขาดมาเข้าทางเควินเดอะบอยซัดไม่เหลือซาก และยังเช็คล้ำหน้าพลาด จนโดนกระทุ้งลูกที่ 4 ขยับมาที่แดนกลาง 4 คนนะครับ เฟสจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีผลงานอะไรให้พูดถึง แดนกลางสู้แมนซิตี้ไม่ได้ ไม่มีจังหวะที่จะพลิกเกมให้ทีมได้เลย แอลลี่เวสต์วูดจากเบอร์ลี่ เจอเกมที่ยากเพราะต้องรับมือกับบรรดาผู้เล่นระดับท็อปของเชลซี สกอตแม็กโทมิเน่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนเป็นภาระในแดนกลางของแมนยู เล่นเกมใหญ่ทีไรมักจะทำผลงานได้ไม่ดี เล่นผิดพลาดเยอะมาก เจสซี่ลินการ์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนามนาทีที่ 62 ซึ่งตลอดเวลาที่อยู่ในสนาม เขาไม่ได้ทำให้เกมของแมนยูดีขึ้นเลย ค่อนไปทางแย่กว่าเดิมซะด้วยซ้ำ และสุดท้ายกองหน้าสองคน แอนโทนี อีแลงกาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนชูเอากานเซโลตามเก็บจนเล่นไม่ออก ไม่มีช่วงเวลาที่ดีเลย ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ โดมินิกคาเวิร์ตเลวินจากเอเวอร์ตัน มีโอกาสยิงจะจากแค่หนเดียว ยังอยู่ในช่วงฟอร์มฝืดต่อเนื่อง หลังจากหายจากอาการบาดเจ็บกลับมา ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ถ้าหากชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ